สำนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรปราการสาขาบางพลีตั้งอยู่ที่อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการให้บริการครอบคลุมในพื้นที่อำเภอบางพลีอำเภอบางบ่อและอำเภอบางเสาธงปัจจุบันมีเอกสารสิทธิ์ในความรับผิดชอบประมาณ สองแสนแปดหมื่น แปลงเนื้อที่รวมประมาณ สามแสน ไร่เศษในปีที่ผ่านมาประชาชนขอรับบริการจำนวน แปดหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเก้า รายต่อปีเฉลี่ย สามร้อยสี่สิบสอง รายต่อวัน การรังวัดมากกว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายต่อปีและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นทุกปีและมีการจัดเก็บรายได้เข้ารัฐในปีงบประมาณที่ผ่านมามากกว่า สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทต่อปี
สำนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรปราการสาขาบางพลีเป็นหน่วยงานภาครัฐ สังกัดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย มีภารกิจหลักในการให้บริการประชาชน ด้านการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การรังวัดและทำแผนที่ การออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน หนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุด ภายใต้วิสัยทัศน์กรมที่ดิน แนวคิดในการบริการของเรา คือการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง โดยมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือทำอย่างไรให้ประชาชนได้รับบริการที่ดี มีความสะดวก ปลอดภัย และประหยัดค่าใช้จ่ายที่สุด
สำนักงานที่ดินเปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยไม่หยุดพักเที่ยงการเดินทางสะดวกมีป้ายบอกทางชัดเจนและค้นหาเส้นทางได้จากแอปพลิเคชัน Google Map และมีบริการรถขนส่งสาธารณะในส่วนของอาคารสำนักงานออกแบบให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนตามเกณฑ์ด้านกายภาพด้านพื้นฐานกำหนดมีที่จอดรถยนต์รถจักรยานยนต์และที่จอดสำหรับบุคคลพิเศษ ทางลาดราวกันตกวีลแชร์มีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงและห้องน้ำสำหรับบุคคลพิเศษพร้อมกริ่งเรียกกรณีขอความช่วยเหลือซึ่งถูกสุขลักษณะตามเกณฑ์มาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศ เอช เอ เอส ของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขมีป้ายเตือนพื้นที่อันตรายให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนมีแผนผังแสดงลำดับขั้นตอนการให้บริการมีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางในการเข้าถึงจุดให้บริการพร้อมทั้งมีจุดแรกรับเพื่อคัดกรองและให้คำแนะนำในการรับบริการมีการจัดระบบคิวแสดงลำดับได้อย่างเป็นธรรมโดยมีเครื่องกดบัตรคิวเพื่อความสะดวกในการรับบริการสามารถสแกน คิว อาร์ Code จากบัตรคิวดูคิวแบบออนไลน์เรียลไทม์ได้จากสมาร์ทโฟนเจ้าหน้าที่ทุกคนจะมีป้ายระบุชื่อตำแหน่งมีการให้บริการโดยใช้โปรแกรมด้านทะเบียนและการรังวัดที่ดินจากกรมที่ดินทำให้เกิดความสะดวกต่อการให้บริการแก่ผู้มาติดต่อขอรับบริการมีการเชื่อมโยงฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์กับกรมการปกครองและข้อมูลนิติบุคคลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าภายในสำนักงานมีขนาดและพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับและออกแบบการจัดวางเอกสารให้สะดวกต่อการให้บริการได้อย่างรวดเร็วมีการจัดให้มีแสงสว่างเพียงพอที่จะไม่ก่อให้เกิดอันตรายและไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการประชาชนคำนึงถึงการเข้าถึงบริการอย่างเท่าเทียมด้วยจุดบริการ One Stop Service บริการเบ็ดเสร็จที่จุดเดียว ยังมีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้เข้ารับบริการ เช่น การจัดตั้งคอมพิวเตอร์ไว้สำหรับค้นหาแปลงที่ดิน ราคาประเมิน มุมเขียนหนังสือมอบอำนาจ มุมน้ำดื่ม กาแฟ แว่นตา ที่ชาร์จโทรศัพท์ มีบริการ Wi-Fi ฟรี ทั้งยังมีจุดประเมินความพึงพอใจณจุดบริการ รองรับการชำระค่าธรรมเนียมด้วยการบริการจ่ายเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-payment ผ่านเครื่อง อี ดี ซี ของธนาคารด้วยบัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือสแกน คิว อาร์ Code ผ่าน mobile app มีระบบการแจ้งเตือนกรณีที่งานให้บริการไม่แล้วเสร็จ ภายในวันเดียวผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ แอทที่ดินบางพลี มีการพัฒนาให้บริการแบบ e-service ให้บริการชำระค่ารังวัดง่ายๆ ใกล้บ้านได้ทุกที่ทุกเวลา มีการให้บริการจองคิวผ่านระบบออนไลน์ อี คิว Lands การขอสำเนาเอกสารสิทธิ์ที่ดิน หนังสือรับรองราคาประเมิน ต่างสำนักงานผ่านระบบ LandFax การให้บริการผ่าน Smart Lands Application แอปเดียวจบครบเรื่องที่ดิน มีการบริการผ่านสมาร์ทโฟนถึง สิบแปด บริการ ที่สามารถให้บริการตามภารกิจได้ โดยประชาชนไม่ต้องเดินทางมาติดต่อสำนักงานที่ดินด้วยตนเอง เพื่อความสะดวก ปลอดภัย และประหยัดค่าใช้จ่ายที่สุด มีช่องทางการรับฟังและตอบสนอง ต่อข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ ผ่านหลายช่องทาง เช่น ไลน์แอดที่ดินบางพลี เฟซบุ๊ก ชาวดิน สาขาบางพลี กล่องรับฟังความคิดเห็น โทรศัพท์ หรือเข้าพบเจ้าพนักงานที่ดิน มีการสร้างแรงจูงใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน โดยให้ผู้รับบริการประเมินและสรุปผล ปิดประกาศชื่นชม พร้อมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพของบุคลากร โดยผู้บังคับบัญชาให้คำแนะนำ ตรวจสอบและสอนงาน โคชชิ่ง การบริการตรวจสอบตำแหน่งที่ดินให้แก่ประชาชน และเจ้าของที่ดินข้างเคียง เพื่อให้ทราบตำแหน่งที่ดินที่จะทำการรังวัด และสามารถไปร่วมนำชี้แนวเขตที่ดินได้อย่างถูกต้องผ่าน คิว อาร์ Code แจ้งพิกัดเส้นทางไปยังที่ตั้งที่ดินได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และนอกจากนี้ยังมีการเพิ่มพื้นที่สีเขียว จัดให้มีพื้นที่สำหรับสูบบุหรี่ไว้เป็นการเฉพาะในบริเวณที่เหมาะสม ปัจจุบันสำนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรปราการสาขาบางพลีได้มีการรับจดทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์แล้วสำนักงานที่ดินจังหวัดสมุทรปราการสาขาบางพลีเรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะพัฒนาการดำเนินงานและการให้บริการประชาชนผู้เข้ารับบริการเกิดความเชื่อมั่นและได้รับการบริการที่สะดวกรวดเร็วและทันสมัยเกิดความประทับใจในการให้บริการของสำนักงานที่ดินของเราตลอดไป